สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปกินเลี้ยงบริษัทนะฮะ เป็นงานคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ ที่โรงแรมพูลแมนพัทยานะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะว่าบรรยากาศข้างในที่บริษัทของผมเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆน่าจะทยอยกันมาถึงแล้วนะครับ นัดกันหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เลทนิดนึงรถติดนะครับทุ่มกว่า เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยฮะบรรยากาศบริษัทงานเลี้ยงปีใหม่คริสต์มาสจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย
Let's go.
โรงแรมพูลแมนเขาจะมีลิฟต์รับส่งนะฮะ ตอนนี้กดแล้วลิฟต์กำลังลงมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ลิฟต์ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไปนะฮะ
กำลังขึ้นลิฟต์นะฮะ น้องฝ้ายกับน้องยามาพอดีนะฮะ ก็เลยเรียกทักทายกันนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนแล้วน้องก็ตามขึ้นไปนะฮะ
ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงในงานแล้วนะฮะ กำลังเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในงานกัน
เดินเข้ามาถึงภายในงานแล้วนะฮะ งานของเขาก็จะเป็นธีมปูพรมแดงนะครับ คล้ายๆกับงานรับรางวัลออสการ์ของอเมริกาเลยนะฮะ ส่วนการแต่งกายภายในงานนะฮะ ก็จะเป็นธีม Black Tie นะครับ สีขาวดำนั่นเองนะฮะ ผู้ชายก็ใส่สูทนะครับ แล้วก็หูกระต่ายนะฮะ แต่งตัวสุภาพนั่นเอง ส่วนผู้หญิงก็ชุดราตรีนะฮะ จัดเต็มได้เลยนะฮะ ขอให้สุภาพนะครับผม บรรยากาศภายในงานโรงแรมพูลแมนเขาจัดได้น่ารักอบอุ่นมากเลยนะฮะ พนักงานคอยบริการตลอดเวลาเลย ในงานก็จะมีพี่ซันตาคลอสนะครับ เป็นพิธีกรหลักนะฮะ แล้วก็จะมีเหล่าสาวๆนะครับแซนตี้นะฮะ คอยร้องเพลงให้เราฟังอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ คนนี้น้องกายกับน้องนายนะฮะ เป็นสุดยอดนักขายของเรานะฮะ แล้วก็มีน้องยานะครับ แล้วก็น้องไม้นะฮะ สาวที่ยิ้มสวยๆคนนี้ก็คือน้องแมรี่นั่นเองนะครับผม และสาวชุดราตรีสีดำสวยๆก็คือน้องเตยนะฮะ แล้วก็น้องเบนซ์นะฮะ และแน่นอนนะครับ เมื่อเข้ามาในงานสิ่งที่พลาดไม่ได้นะฮะ ไวน์แดงนะครับ ขอไวน์แดงสักแก้วก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบในงานนะฮะ ตอนนี้พิธีกรซานตาคลอสของเราก็เริ่มเปิดงานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของเรานั่นเองนะฮะ Fresh Digital Thailand นะครับ เราเป็นบริษัทการตลาดออนไลน์นะครับ อยู่ที่พัทยานั่นเองนะฮะ คนที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ผมน้อยหน่อยนั่นก็คือนายผมเองนะฮะ มิสเตอร์ปีเตอร์นะฮะ โต๊ะบริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะของทีมโปรแกรมเมอร์นะฮะ graphic design ต่างๆนะฮะ ส่วนโต๊ะผมนะฮะ โต๊ะนี้ก็จะเป็นทีมของนักขายนะฮะ เดี๋ยวผมขอแปลงร่างเป็นกวางเรนเดียร์หน่อยนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมบริเวณงานนะครับ ว่าทางโรงแรมพูแมนเนี่ยเขามีอาหารอะไรกันบ้าง อาหารมีเยอะเลยนะฮะ ขนมเบเกอรี่นะครับ กาแฟก็มีนะฮะ อาหารก็จะเป็นแนวต่างชาติหน่อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นต่างชาติกันนะฮะ ซีฟู้ดก็มีนะฮะ หอยนางรมใหญ่น่ากินมากเลยนะครับ ผมตักไปหลายตัวเลยนะครับ อร่อยมากเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณเนื้อนะฮะ ก็จะมีไก่งวงย่างนะครับ แล้วก็หมูย่างนะครับ มีพนักงานตักเสิร์ฟให้อยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องเข้าคิวกันนะครับ ในการรับอาหาร จัดงานคริสต์มาสที่โรงแรมพูแมนพัทยาดีจริงๆนะฮะ อาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับผม แล้วก็มีนักร้องนักดนตรีมืออาชีพเล่นดนตรีให้ฟังตลอดงานอีกนะฮะ เป็นไงบ้างฮะทุกคนนักร้องเสียงดีกันไหมฮะ เสียงคุณภาพกันจริงๆนะฮะ สนุกสนานมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะฮะ มาจัดงานคริสต์มาสกินเลี้ยงปีใหม่ได้ที่โรงแรมพูแมนจีพัทยาได้นะฮะ คุ้มค่าจริงๆนะครับผม ในงานมีอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ พนักงานบริการตลอดเวลานะครับ มีนักร้องนักดนตรีมืออาชีพนะฮะ ร้องเพลงให้ฟังนะครับ สะดวกสบายทุกอย่างเลยนะฮะ น่าจะเป็นการจัดเลี้ยงงานคริสต์มาสปีใหม่ที่ดีที่สุดนะฮะ ตั้งแต่ที่บริษัท Fresh Digital จัดกันมาเลยนะฮะ ตอนนี้นักร้องแซนตี้นะฮะก็พร้อมแล้วนะครับ ลองไปฟังกันดูฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ พลังเสียงของแซนตี้สาวนะครับ พลังเสียงระดับดีว่าเลยนะฮะ ทุกๆคนปรบมือส่งเสียงให้กำลังใจกันทุกคนเลยนะฮะ พอดื่มกันได้ที่แล้วนะฮะ บรรยากาศก็จะคลึกครื้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้บอสของผมนะครับ มิสเตอร์ปีเตอร์นะฮะ กับสาวๆนี่ก็เต้นแข่งกันเลยทีเดียวนะครับ สนุกสนานกันใหญ่มากเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับน้องๆก็เริ่มมาแดนซ์กันแล้วนะครับผมก็สนุกสนานครื้นเครงกันนะฮะ แล้วคนน่ารักคนนี้นะฮะน้องยานะครับ จับตาดูให้ดีๆนะฮะน้องยานะครับ ตอนนี้นี่สดใสร่าเริงนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะว่าน้องยาของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้นะฮะงานเลี้ยงก็ใกล้จะเลิกแล้วนะครับผมประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะฮะทุกคนก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะฮะ ในงานเขาก็จะมี prop ให้ถ่ายทั้งด้านนอกสถานที่แล้วก็ด้านในงานนะครับ สวยน่ารักธีมคริสต์มาสนะฮะ
ฮะ เอายังไงเนี่ย จะไปไหน
ก็ไปดีกับพวกพี่ไง
เออ ก็ไปดิฟตอนนี้
เออเดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวหนูไปหาน้องก่อน หาน้องแป๊บนึง
เอาละฮะทุกคนตอนนี้บันเทิงแล้วฮะน้องยานะฮะกระทืบเท้าน้องฝ้ายนะฮะที่นั่งฟุบอยู่ตรงนี้ชุดสีขาวนะฮะแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับตามหากันจ้าละหวั่นเลยทีเดียว เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าน้องยานะครับไปอยู่ที่ไหนแล้วจะตามกลับมาได้หรือไม่นะฮะยังไงฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับใครที่ต้องการรู้ว่าน้องยาหายไปไหน เกิดอะไรขึ้นกับน้องยานะฮะ ฝากติดตามช่องผมในคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ